สวัสดีครับ Learn Excel with Pichart Basic Excel for Beginner นะครับ เราก็ต่อกันเรื่อง Basic Function ต่างๆ นะครับ ที่มีต้องได้ใช้กันบ่อยๆ ในออฟฟิศของเรานะครับ ในออฟฟิศทั่วไปก็มีใช้ function เหล่านี้แหละนะครับ แล้วก็ ตัวอย่างวันนี้นะครับ จะเป็นการใช้ function ที่ ทำให้เราลดการทำงานของเราได้อย่างมหาศาลนะครับ ซึ่ง ผมเห็นว่าได้เห็นจริงๆว่าในการทำงานในออฟฟิศเนี่ยครับมีหลายหลายครั้งหลายคนนะครับทำงานเหนื่อยๆหนักๆอยู่เพราะไม่รู้กับเรื่องง่ายๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ทำให้การทำงานของเราเนี่ยผิดพลาดง่ายขึ้นด้วยนะครับ ถ้าไม่ใช้ function เหล่านี้มาช่วยนะ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่ 15 นะครับ ผมเขียน เรื่องไว้ว่าปรับแก้ตัวอักษรนับพันเสร็จใน 1 นาทีนะครับ ทำอะไรนะครับ ตอนนี้เราจะเรียนรู้นะครับ การปรับตัวหนังสือในภาษาอังกฤษนะครับ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะ เรารู้จักเป็นการใช้ function นะครับในการพิมพ์แก้นะครับ ให้มีมาตรฐานนะครับ ให้ข้อความของเราให้สิ่งที่พิมพ์ไว้ในเซลล์นะครับ มีมาตรฐานเดียวกันนะครับ เอาล่ะ ผมไปที่ Excel นะครับ ใน Excel นะครับ ผมสมมุติว่าโจทย์เป็นอย่างนี้นะครับ สังเกตชื่อคนนะครับ ชื่อคนในภาษาอังกฤษเนี่ยครับ ปกติเนี่ยครับ เราจะพิมพ์ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลนะครับ และบางคนก็จะมี 3 พยางค์เนาะ ชื่อบางคนนะครับ กรณีนี้ส่วนมากเราจะพิมพ์เป็นชื่อตัวใหญ่ เห็นไหมครับ ตัวอักษรตัวแรกของชื่อเป็นตัวใหญ่ ตัวอักษรตัวแรกของนามสกุลเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ แต่เราจะเห็นว่าข้อมูลใน เวลาที่มีการกรอกเข้ามาเนี่ยนะครับ หลายครั้งไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ หลายครั้งบางครั้งนะครับ ตัว M ก็เป็นตัวเล็กนะครับ แล้วตัว A นี่ก็เป็นตัวเล็กด้วยนะครับ บางครั้งก็ตัว A เป็นตัวใหญ่ แต่ตัว T นี่เป็นตัวเล็กนะครับ บางครั้งตัว T นี้เป็นตัวเล็ก นะครับ เป็นตัวเล็กอยู่ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็สลับกันไปอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างทำให้เวลาที่เอาข้อมูลไปใช้งานจริงเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราทำงานไม่มีมาตรฐานนะครับ ไม่ถูกตามหลักไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษเขานะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราจะออก report ให้เป็นมาตรฐานเป็นงานเป็นการนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ งานก็คือกลายเป็นว่าสิ่งที่เราต้องทำกลายเป็นว่าเราจะต้องมาไล่พิมพ์ใหม่นะครับ M A R I A Maria A N D E R S นะครับ under นะครับ แล้วเราก็ต้องมาดูตัวนี้ว่าถูกต้องอยู่หรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องพิมพ์ใหม่นะครับ Anna T R U J I L L O นะครับ ซึ่งมันเสี่ยงกับการพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนะครับ อย่างนี้นะครับ บางคนโทมัสก็พิมพ์เป็นโทมัสนะครับ เพราะความ เพราะความอยากให้เสร็จเร็วนะครับ อย่างเงี้ยแอนโทนีครับเป็นแอน โทนี นะครับ ซึ่งจริงๆเขาคือแอนโทนิโอถูกไหมครับ ก็ดูไปเร็วๆเป็นโมเรโนมา เนี้ยซึ่งเสี่ยงต่อความผิดพลาดมากทีเดียวนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าตัวหนังสือเราเนี่ยมีเป็นร้อยๆเราคงไม่มีเวลามานั่งพิมพ์แบบผมใช่ไหมครับ มาดูแบบละเอียดละเอียดช้าๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราผิดพลาดได้ง่ายมากนะครับ ในเมนูภาษา Excel ของเราเนี่ยนะครับ เมนูใน Excel เราเนี่ยครับ มีเมนูชุดหนึ่งนะครับที่ใช้ทำงานเกี่ยวกับตัวอักษรนะครับ ดูใน Formula นะครับทำงานเกี่ยวกับ text นะครับ เขาจะมีข้อมูลนะครับในการปรับตัวหนังสือเหล่านี้ให้มันถูกต้องนะครับ ให้มันถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษให้เราเองนะครับ เมนูเหล่านั้นนะครับ มีชื่อว่านะครับ มีชื่อว่าอย่างแรกเลยมีชื่อว่า Lower นะครับ ตัว Lower นี่นะครับ ต่อไปจะมีคำว่า Proper นะครับ แล้วก็มีคำว่า Upper นะนี่นะครับ มีคำว่า Upper 3 ตัวนี้ช่วยเราในการจัดตัวหนังสือภาษาอังกฤษให้มีความถูกต้องนะครับ เรามาเริ่มเรียนรู้มันเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่ง่าย ๆนะครับ แต่เอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะ ปกตินะครับ เวลาที่เราจะทำงานเกี่ยวกับ สิ่งที่เป็น header ของข้อมูลนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ ข้อความในเซลล์ของเราให้เป็นตัว capital ทั้งหมดเป็นตัวใหญ่ทุกคำนะครับ อย่างนั้นเราก็แปลว่าอะไรครับ ถ้าหากว่าคำว่า Maria Ander เนี่ย เราต้องพิมพ์ว่า M A R I A A N D E R S นะครับ เนี่ยนะครับ เราต้องพิมพ์ทุกตัวอย่างนี้ให้เป็นตัว capital ใหญ่แบบนี้ไปทั้งหมดนะครับ ซึ่งพิมพ์ต่อไปเป็นพันๆคงไม่ไหวนะครับ ใน Excel มี function ที่เราเรียกว่า upper นะครับ upper แปลว่า up แปลว่าขึ้นนะครับ upper นะครับ จะมีความหมายเหมือนกับทำตัวหนังสือนะครับเขาเขียนตัวนี้นะครับ มีคำอธิบายไว้ว่านะครับ มี help มีคำอธิบายว่า convert text string นะครับ ก็คือตัวหนังสือเนี่ยนะครับ ให้ to all uppercase letter นะครับทำให้เป็นตัวใหญ่ทั้งหมด ตัวใหญ่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น upper case นะครับ ฉะนั้น กรณีนี้นะครับเราก็พิมพ์คำว่า upperนะครับ หรือจะไปคลิกจากที่ เมนู formula แล้วก็ไปที่กลุ่มของข้อมูลประเภท text นะครับ แล้วไปเลือก upper ก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกที่เซลล์ที่เราต้องการจะ up มันเปลี่ยนตัวหนังสือมันนะครับ แล้วกด enter นะครับ เพียงเท่านี้นะครับคำว่า under นะครับ Maria under ก็เป็นตัวใหญ่ capital หมดแล้วนะครับ ดูตัวต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ Anna นะครับ ก็เป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ Antonio ก็เป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ เป็นตัว upper หมดแล้วนะครับ ว่าแล้วเราก็ copy สูตรลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ ตัวหนังสือของเราทุกตัวก็กลายเป็นตัวใหญ่หมด นะครับ เป็นตัว upper เป็นตัวยกให้เราหมดนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่1นะครับที่ต้องการทำให้เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ แล้วเนื้อความที่เป็น text เล็กๆนะครับ เราก็มักจะให้เซลล์เหล่านั้นเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ ตัวเล็ก ภาษาอังกฤษใช้คำว่า lower นะครับ low แปลว่าลดลงนะครับ low แปลว่าเอาให้ต่ำลงทำให้เล็กลงนะครับ lower จึงว่าทำให้เป็นตัวหนังสือตัวเล็กไปซะนะครับ ก็คล้ายกับ upper เลยนะครับ เดาได้เลยใช่ไหมครับ ก็เป็น lower นะครับ แล้วก็ไปคลิก text นะครับ text ของเรานะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวอักษรทุกตัวใน ที่เคยอยู่ใน E4 เนี่ยนะครับ ที่เรามาใส่ใน lower เนี่ยนะครับ จะถูกปรับเป็นตัวเล็กลงหมด นะครับ เห็นไหมครับ นะยิ่งถ้าเราทำให้บรรทัดมันติดกัน นะครับทำให้บรรทัดติดกัน เราสามารถดับเบิลคลิกทีเดียวนะครับ ทั้งร้อยทั้งพันบรรทัดก็จะถูกเปลี่ยนเป็นตัวเล็กหมดพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ และสุดท้ายคือคำว่า proper ครับ Proper คือสำหรับภาษาอังกฤษนะครับคำว่า proper จริงๆ โดยตามศัพท์แปลว่าเหมาะสมนะครับ สมควรแล้ว ถูกต้องแล้วนะครับ ใช่แล้วนะครับ ฉะนั้นคำว่า proper นะครับ จึงเป็นคำว่าจึงเป็นการทำให้ตัวหนังสือเหล่านี้เป็นตัวที่เหมาะสมนะครับ ถ้าตัวสมควรจะเป็นตัวใหญ่ ตัวเล็กอยู่ข้างหลังไอ้ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้า ตัวเล็กอยู่ข้างหลัง ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้า ตัวเล็กอยู่ข้างหลัง มันก็สมควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับ ว่าแล้วนะครับ ผมก็เปลี่ยนคำเหล่านี้นะครับ ให้เป็น proper ให้หมด สิ่งที่ถูกเปลี่ยนไปก็คือ Maria Anders นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัว M ตัวใหญ่และ A ตัวใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ Anders นะครับ Anna Anna นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็ต้องเป็นตัว T ใหญ่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โทมัสก็เหมือนกันครับ ตัวหน้าเป็นตัวใหญ่ Hardy เป็นตัวธรรมดา ไอ้ตัวใหญ่นะครับ เราก็สามารถใช้สูตร proper แล้วไปคลิกที่นี่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ proper ที่นี่กด enter เห็นไหมครับ ตัว Marian ทุกตัวเป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถลากสูตรลงมาข้างล่างได้ นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนนะครับ อานาตัว T เป็นตัวใหญ่นะครับ แอนโทนิโอครับ แล้วก็โทมัสนะครับ แล้วถ้าตัวไหนข้างล่างถ้าไม่เป็นตัว proper มันก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็น proper เหมือนกันได้หมดนะครับ นี่เป็น 3 สูตรนะครับ ที่ช่วยเราทำงานได้เร็วขึ้นมากๆนะครับ สำหรับใครที่เคยพิมพ์ถึกๆมานะครับ เคยไล่พิมพ์นะครับ ก็จะรู้ว่า สิ่งนี้ช่วยให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเยอะมากนะครับ ฉะนั้นในตอนพิมพ์นะครับ ไม่ต้องไปห่วงว่าเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กเลย ไม่ต้องพิมพ์เลย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ พิมพ์ไปเถอะนะครับ ห่วงแค่พิมพ์ให้ถูก พิมพ์ให้ครบตามชื่อของเขาก็แล้วกันนะครับ การมาปรับให้เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กไม่ต้องกลัวนะครับทำให้ลดปัญหาเรื่องการยกแค่ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ โอเคนะครับ แล้วถ้าหากว่าตัวนี้เป็นตัวใหญ่อยู่ เป็นตัว capital หมดเลย อยากทำให้ตัว proper ได้ไหม ก็ได้นะครับ ผมใช้ตรงนี้เรียกว่าเป็น proper 2 นะครับ สมมุติว่าทำให้ดูเฉยๆนะครับทำให้ดูเฉยๆว่า proper นะครับ ผมทำ proper 2 ให้ดูนะครับ อยากจะเปลี่ยนตัวที่เป็น capital ให้เป็นตัว proper นะครับ ก็ธรรมดาเลยนะครับ เป็น proper สังเกตนะครับว่าเซลล์นี้เป็นสูตรอยู่นะครับ เป็น function อยู่ ไม่ได้เป็นตัวหนังสือล้วนนะ แต่เมื่อผมเอาเข้ามาใส่นะครับ เอาเข้ามาใส่ใน function นี้เขาก็ถูกทำงานได้ด้วยนะครับ คลิกเข้าไปดูเห็นไหมครับ เขาเป็นคำว่า upper อยู่ เขาไม่ได้เป็นตัวหนังสือ แต่เพราะความที่ function ได้จัดการทำให้ Excel รู้แล้วว่าสิ่งที่ได้ออกมาจาก function proper คือเป็นตัว upper โทษครับ function upper เนี่ย คือเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดแล้ว Excel ตีค่า Excel ผูกความคิดนี้ไว้ในตาราง Excel เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับ ทุก function ไม่ว่าเราจะวางไว้ที่ไหนก็ตาม function เรื่องอะไรก็ตามนะครับ เราสามารถเอาตัวมันไปเป็น reference cell เพื่อการคำนวณอื่นๆ ต่อไปในอนาคตได้เสมอนะครับ เพราะทันทีที่ function ทำงานสมบูรณ์ ค่าจะถูกเก็บไว้ใน Excel รู้จักเรียบร้อยทั้งกระดานของ Excel นี้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย อย่างนี้นะครับ Maria Anders นะครับ นี่ครับ ทุกตัวเป็น capital lock ใช่ไหมครับ capital ตัวใหญ่ เราก็ดับเบิลคลิก ทุกตัวก็กลับมากลายเป็น proper หมดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นสูตรเล็กๆ ง่ายๆ ก็จริงนะครับ แต่มีประสิทธิภาพมากๆ ในการทำงานกับข้อมูลนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เอาไปใช้ เอาไปฝึกใช้นะครับ อย่าทำงานถึกทนนะครับทำงานลุยๆ ลองหาวิธีใหม่ๆ ในการทำงานให้มันง่ายขึ้นนะครับ แล้วผมก็มั่นใจได้ว่าสำหรับคนที่ต้องทำงานเป็น Data Input เนี่ย สิ่งนี้มีประโยชน์นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ ในเรื่องของข้อมูลการทำงานกับข้อมูลเพชรตัวหนังสืออย่างนี้อีกนะครับ แต่เป็นการตัดคำนะครับ ตัดคำตัดยังไงให้มันง่าย ตัดยังไงให้มันเร็วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ